You be my friend, mm hmm. a n you be my love up until the end. ก n ไลค์กดไลค์นี่อะไรครับ เพื่อนเลยครับแล้วก็หนูล้างมือ Can I c o l d you baby Can you be my friend Can you be my love Up until ready in end Let me show you love Oh I d o n t h o n t a i n s t i c k by my side Even even o l l the อ Even. วน e n e เ e n เวน n วนเว e n วนเวนเวน่านเวน e วนเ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 ว e เวน

จอปากไปเลย Can you be my friend? ได้โปรดใจเลย c a l l you be Can you be Can I Can I Can you be my Can you be my love? รู้จักพอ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 อะให้เพื่อนให้เพื่อนอ่านให้เพื่อนอ่านอะเริ่มค่ะ Can you be ท,ท่อนสุดท้ายนองท่อนสุดท้ายลูกช่วยไยโอเคดีเดยล,าลาดดย้ไม่เอาเข้าลูกไม่เข้าไปมันไม่ได้ยินอือเอเพื่อนช่วยไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้ ดีค่ะถอยลูกเล็ดมี is giving in อ่ะต่อไปวิเจลวิเทล up until the very end m ื let me show you love I don't pretend m ื goodbye my kind little world is giving is giving in in okay แม็คแม็ได้เลยแม็กเอาเจลด้วยครับแม็กเจลด้วยเข้าห้องเลย Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my love? I can't achieve the way we can. Can we change the world o love? h I don't be c h a n e d Stick by my side even when the cold is giving in. อ่าพาสิวอ่ะช่วยปลื้มมาช่วยปลื้มก้าวอ่ะปลื้มถือไม่ เอเลเอา t Giving in Okay เอาว่างมามาพี่เจมมาพี่เจมหรือพี่นโมก่อนเอานโมไหมครับผมเพราะว่านโมพูดแล้วมันไม่ได้แล้วม่ได้ อ๋อผ่านอ่ะเจมอมออเจมเริ่มเจมเขาอ่านได้ให้เจมอ่านเองบออ่ะ แอนดีบีไแนดบีไมเลิฟอัพอันเอรเวเนมชเอไอดอพีเนสตบายมาตอเวนแนดวอลสิอิสอิเมาวางไว้วางไว้วางไว้เนี้ยวางลงวางลงเจลด้วยะพี่เจมเขาจะหลุดสล้วเจ็บ้าเลยอ่าเข้าห้องเข้าห้อง Hãy subscribe cho nó đọc Mì Gõ